เอาจริงๆเนี่ยนะครับอนิเมะแนวที่พระเอกเสียความทรงจำเนี่ยไม่มีความทรงจำเดิมอยู่มันก็คล้ายๆกับแนวสืบสวนไกลๆปะไกลๆนะแบบต้องตามหาอดีตตัวเองอย่างเงี้ยว่าตัวเองเป็นใครเคยสร้างเรื่องอะไรไว้ครับคนดูก็จะค่อยๆรู้อดีตของพระเอกไปพร้อมกับพระเอกของเรื่องใช่ไหมล่ะไอแนวพระเอกเสียความทรงจำเนี่ยมันลึกลับนะแต่มันก็ถือว่าเป็นพล็อตรองนั่นแหละส่วนใหญ่จะไปบวกกับแนวอื่นใช่ไหมล่ะพระเอกเสียความทรงจำกับเรื่องแนวรักๆลืมเมียหรือว่าพระเอกเสียความทรงจำกับเรื่องแนวต่อสู้การเมืองอะไรเงี้ยอดีตเคยเป็นก่อการร้ายมาก่อนก็เห็นบ่อยเหมือนกันซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับก็จะมาในหัวข้อนี้แหละ7อนิเมะชายหนุ่มผู้หลงลืมอดีตครับพระเอกเสียความทรงจำจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเถอะนะครับมาที่เรื่องแรกดีกว่านะครับเป็นเรื่องที่พระเอกเนี่ยมันลืมอดีตจากการเกิดอุบัติเหตุครับทำให้ลืมเมียเก่าและเข้ากรุงนั่นก็คือเรื่อง Golden Time นั่นเองคือเรื่องนี้เนี่ยเวลาทองเนี่ยก็เป็นเรื่องราวแนวรักๆเนี่ยแหละนะครับของคนโตๆไม่ได้ใสๆ 100% นะมันมีความดราม่านวดตับเยอะมากเพราะว่าพระเอกของเรื่องเนี่ยอย่างที่ได้บอกไปเมื่อกี้ตรงตามหัวข้อของเราเป็นชายหนุ่มผู้ที่เสียความทรงจำในอดีตไปหมดเลยครับไม่สามารถจำใครได้เลยพ่อแม่พี่น้องสาวที่เคยแอบชอบมีโมเมนต์เพื่อนๆอะไรคือเคว้งเลยอ่ะก็เลยอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับไหนๆก็ลืมเรื่องเก่าๆแล้วก็เลยลืมให้หมดไปซะเลยไม่ต้องมาใส่ใจเดินทางมาเข้ากรุงนะครับมาเป็นนักศึกษาเฟรนชี่คณะนิติใช่ไหมเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะเลยมาเจอกับเพื่อนใหม่ๆความรักใหม่ๆจะได้ไม่ต้องให้อดีตมาตามหลอกหลอนครับเขารู้จักเราแต่เราไม่รู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดีใช่ไหมล่ะก็มาเริ่มใหม่นี่แหละนะครับมาเจอเพื่อนใหม่ๆมีแฟนใหม่ด้วยนะแล้วแฟนแบบน่ารักมากเป็นคุณนงคุณหนูเลยอะถึงจะเอาแต่ใจแต่ก็รักจริงนะดูเหมือนจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สวยหรูใช่ไหมล่ะมีเพื่อนใหม่มีแฟนใหม่เนี่ยแต่อดีตมันต้องตามมาคอยหลอกหลอนครับเมียเก่าก็มาเรียนที่มหาลัยนี้เหมือนกันครับกลายมาเป็นรุ่นพี่ใช่ไหมล่ะโผล่มาทีไรนี่จะดราม่าตลอดนะพอความทรงจำเก่ามันแวบเข้ามาในหัวเนี่ยก็จะไปหาเมียเก่าแต่พอหายเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมาอยู่กับแฟนใหม่ถือว่าดราม่าใช้ได้นะคือฉันไม่อยากจำได้เลยอดีตของฉันน่ะ เราไปหาดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูนะคือมันต้องลองจริงแต่ว่าถึงจะดราม่ามากอะแต่สุดท้ายมันก็ฟินใช่ไหมล่ะคุ้มค่านะคุ้มค่าที่อดทนครับผมบอกแค่นั้นเลยชอบมาก แต่มาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พระเอกเสียความทรงจำในตำนานเลยนะถึงแม้จะเสียความทรงจำไปเนี่ยแต่ก็ยังทำตัวชิวๆครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นยุ่งเรื่องชาวบ้านเหมือนเดิมนั่นก็คือทัวรุมาจิสึโนอินเทคครับอินเทคคัมภีร์คาถาต้องห้ามนั่นเองคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็ถึงแม้ใครจะไม่เคยดูนะก็คงเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างแหละจริงไหมก็เป็นเรื่องราวในโลกที่มีเวทมนต์นะครับมีวิทยาศาสตร์มีพลังจิตอะไรก็ว่ากันไปซึ่งเรื่องราวส่วนใหญ่ในเรื่องเนี่ยจะเกิดขึ้นในเมืองแห่งการศึกษาเป็นเมืองที่น่าเรียนมากนะเมืองทันสมัยมากแล้วเหล่านักเรียนส่วนใหญ่ในเมืองเนี่ยจะได้รับการปลุกพลังจิตขึ้นมาไงจะมีหรือไม่มีก็ดูอีกทีนะแต่จะได้รับการปลุกครับส่วนพระเอกเนี่ยก็เป็นคนที่ได้รับการปลุกแล้วนะแต่มันไม่มีครับในเรื่องจะเรียกว่าเป็น level zero ใช่ไหมเป็นคนไร้พลังอยู่ในเมืองก็เหมือนกับเป็นแบบชนชั้นล่างอะนะถ้าเกิดใครเป็น level zero ที่แบบชั้นล่างมากในเมืองนี้แต่ถึงจะบอกว่ามันไม่มีนะครับทุกคนคงเดาได้อยู่แล้วแหละถ้าเกิดพระเอกโดนเกริ่นว่าไม่มีพลังเนี่ยแม่งต้องมีเว้ยเป็นพลังที่แขนขวาครับแล้วเป็นพลังที่โหดด้วยนะไอ้แขนขวาของพระเอกเนี่ยถ้าเกิดเอาไปจับสัมผัสโดนอะไรก็ตามที่มันเหนือธรรมชาตินะไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์หรือพลังจิตเนี่ยก็จะสามารถลบล้างได้หมดเลยคือเป็นพลังที่โกงมากแต่ข้อเสียเนี่ยมันก็เห็นเด่นชัดเหมือนกันใช่ไหม พลังอยู่ที่แขนขวาเนี่ยก็ต้องไล่ต่อยเอา คือมันมีระยะการโจมตีที่ใกล้ไง ส่วนเรื่องการเสียความทรงจำของพระเอกเรื่องนี้เนี่ยก็คือมันเสียประจำอยู่แล้วนะแต่ช่วงต้นเรื่องก็มาเสียอีกทีไงทำให้ลืมเลือนอดีตไปหมดเลยครับ แล้วอดีตแม่งเยอะด้วย คือคนรู้จักแม่งทั้งเมืองเลยแต่มันไม่รู้จักเขานะเพราะเสียความทรงจำไง ถือเป็นเรื่องยาวนะเรื่องนี้เพราะมันมีหลายภาคใช่ไหมแล้วก็มีภาค spin-off เป็น Railgun อีกก็มีหลายภาคเหมือนกัน burn เวลาได้ดีมากจริง เอาเรามาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับ เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ชอบนะ พระเอกไร้ความทรงจำและดูเหมือนว่ามันจะเคยทำอะไรใหญ่ๆมาด้วยนั่นก็คือเรื่อง Eden of the East ครับ คือเรื่องนี้เนี่ยเรื่อง Eden เนี่ยก็เป็นเรื่องออกแนวแนว Battle Royale นะ เพราะว่ามันจะมีการแข่งขันเกมกันเป็นกลุ่มใช่ไหมล่ะ มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่จะได้รับเลือกมาและได้รับมอบหมายภารกิจพร้อมกับมือถือที่มี Assistant ระดับเทพนะครับเป็น AI ที่สามารถสั่งได้ทุกอย่างเลย กับเงินอีก 10,000 ล้านเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศญี่ปุ่น พวกนี้ก็จะแข่งกันนี่แหละ คือถ้าเกิดใครเปลี่ยนได้ก็จะเป็นผู้ชนะเกมไป ซึ่งพระเอกของเรื่องเนี่ยก็เป็นชายหนุ่มที่มีปริศนาเยอะมากนะ ตอนแรกๆอ่ะแบบตอนเจอนางเอกครั้งแรกที่มันไปแก้ผ้าอยู่ที่ DC นะครับเหมือนเป็นโรคจิตชาวญี่ปุ่นเลย ความจำเสื่อมไม่มีความทรงจำอยู่ในอดีตเลยแม้แต่นิดเดียวครับตอนแรกก็นึกว่าเป็นผู้ก่อการร้ายเลยพระเอกเรื่องนี้แบบอยู่ที่อเมริกาใช่ไหมอาศัยอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ มีปืนมีพาสปอร์ตอีกเป็น10อันเนี่ยแต่ก็นะพระเอกมันความจำเสื่อมไงมันก็เข้าใจผิดไปงั้นแหละไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครพอมาเจอห้องตัวเองเป็นสภาพอย่างนี้นี่แบบตกใจเลย หลังจากนั้นก็ต้องคอยตามหาอดีตนี่แหละนะครับว่าตัวเองเป็นใครไปตามหาใจพวกเข้าแข่งขันคนอื่นเนี่ยคือคอนเซปต์มันเท่มากนะอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยได้รับเงินมา10,000 ล้านเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศใช่ไหมล่ะถ้าเป็นเราเราจะไปทำอะไร มาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับ เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแนวรักๆนะ ที่มีความแฟนตาซีเข้ามานิดๆครับของค่ายคีนั่นก็คือเรื่องคานอนนั่นเอง คือเรื่องคานอนเนี่ยก็ถือว่าเก่ามากแล้วนะ คือเก่ามากจริงๆอ่ะดูจากภาพก็น่าจะรู้แล้ว ก็เป็นเรื่องราวแนวแนวของค่ายคีนั่นแหละครับ คือ feel แบบนั้นแหละนะ ถึงแม้จะเป็นหนุ่มสาวในรั้วโรงเรียนนะครับ แต่ก็มีความอึดอัดอยู่ตลอดเวลานะ เป็นเรื่องราวของพระเอกนี่แหละนะครับที่เคยอยู่บ้านนอกแห่งนี้ที่มีแต่หิมะเนี่ยมาแล้วเมื่อครั้งอดีตนะ แต่ก็ไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับที่นี่อยู่เลย มันเหมือนมีปริศนาใช่ไหมล่ะว่าทำไมเอ้ยทำไมมันจำไม่ได้วะ แต่ว่าก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นมาจนโตครับ แล้วก็ได้กลับมาในตอนปัจจุบันนี่แหละ ได้กลับมาอยู่ที่นี่อีกครั้ง คือมันเป็นเมืองที่สวยงามมากนะเมืองนี้หิมะตกตลอด ได้มาพบเจอกับอดีตของตัวเองครับเหล่าหญิงสาวที่เคยรู้จักกันเคยมี moment อะไรกันเมื่อสมัยก่อนนะ แต่ว่าปัจจุบันลืมไปแล้ว คือมันมีความแฟนตาซีนะ มีคนที่มีพลัง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือดูไปนานมากก็จำไม่ค่อยได้แล้ว แต่ feel มันคล้ายๆกับเรื่องแคนนาดตอนแรกๆอ่ะ แต่ปริศนาความแฟนตาซีมันจะเยอะกว่าครับ ใครอยากสัมผัสก็ลองแล้วกันนะ อนิเมะเก่าๆมันก็มีความดีในแบบเก่าๆนั่นแหละ เอาเราไปที่เรื่องต่อไปดีกว่านะครับ เรื่องนี้ก็เก่าอีกแล้ว แต่ก็พระเอกเสียความทรงจำเหมือนกันนะ นั่นก็คือเรื่อง Seven Ghost ครับ คือจำได้ว่าดูไปหนึ่งภาคเนี่ยไม่ได้อะไรเลยเรื่องนี้ คือไม่ไปไหนเลย แต่มันก็มีความสนุกอยู่เพราะว่าเรื่อง Seven Ghost เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของพระเอกนะครับ ชายหนุ่มที่เรียกว่าอะไรอะสายเคสใช่ไหมแต่ตอนแรกเนี่ยมันเข้มแข็งนะ แต่หลังๆมันเริ่มจะไม่เข้มเพราะว่าตอนแรกเนี่ยพระเอกมันโหดมากครับตอนสมัยที่เป็นนักเรียนของโรงเรียนทหารใช่ไหมล่ะมีความสามารถมากนะคือเก่ง top ๆของรุ่นน่ะแต่ติดตรงที่ลืมเลือนอดีตนี่แหละนะครับไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน ถึงได้เคว้งๆไงถึงจะมีชีวิตอยู่แต่ก็อยู่ไปวันๆแต่พออดีตมันเริ่มแบบ flashback กลับมานิดๆนี่นะครับก็ ก็หลอกหลอนตัวเองจนจะแบบจะเป็นลอบสังหารเขาแล้วก็หลังจากนั้นก็หนีมาจับพลัดจับผลูมาอยู่กับพวกโบสถ์ครับได้บาทหลวงมาช่วยไว้มากลายเป็นฝึกหัดอยู่ที่นี่ใช่ไหมหลังจากนั้นกากเลยถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าดูไปนานมากแล้วความห้าวที่เคยมีมันก็ค่อยๆหายไปใช่ไหมพอมาอยู่ที่นี่แล้วชีวิตเปลี่ยนไปเลยปีที่พึ่งพิงเกิดอะไรขึ้นก็ให้บาทหลวงจัดการแล้วกันลองไปหาดูแล้วกันนะผมว่ามันเท่ดีพลังของเรื่องนี้เนี่ยไอ้พลังที่แบบตอนใช้แล้วมันจะมีอักขระลอยขึ้นมาเนี่ยใครยังไม่เคยดูก็ลองไปหาดูแล้วกันไม่รู้หาจากไหนด้วยนะเพราะว่าดูไปนานมากแล้วเอาล่ะมาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเรื่องนี้ก็เป็นพระเอกที่เสียความทรงจำแล้วได้หลุดเข้ามาที่โลกหลังความตายครับเรื่องที่เราทุกคนต่างก็รู้กันดีนะเรื่อง Angel Beats นั่นเองแผนพิชิตนางฟ้าซึ่งเรื่อง Angel Beats เนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่ feel คล้ายๆกับต่างโลกนะจริงๆมันมีความคล้ายกับต่างโลกมากแต่ว่าจะเป็นโลกหลังความตายที่มีจุดมุ่งหมายชัดเจนเป็นโลกที่จะให้เหล่าผู้คนนะครับที่ไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นได้สุขสมดังใจเนี่ยมีปัญหาชีวิตต่างๆนานาไม่ได้เรียนไม่มีเพื่อนติดยาอะไรก็จะได้มาใช้ชีวิตอีกครั้งในโลกแห่งนี้ครับเป็นโลกที่มีทีมหลังเป็นรั้วโรงเรียนนะคือคอนเซปต์มันดีนะมันเท่ดีครับพอดูเรื่องนี้แล้วแบบถ้าเกิดผมตายไปอาจจะได้ไปใช้อีกสักครั้งก็ได้ซึ่งพระเอกของเรื่องเนี่ยก็เป็นคนที่จะได้มาใช้ชีวิตวัยรุ่นดีๆได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับถูกส่งมาที่โลกแห่งนี้แต่ที่แปลกประหลาดเลยก็คือมาแบบไร้ความทรงจำครับคนอื่นเนี่ยก็จะแบบมีความทรงจำเก่าๆมาใช่ไหมว่าผิดหวังเรื่องอะไรเป็นแผลใจมาเลยแต่พระเอกเนี่ยมาโดยไร้ความทรงจำเลยไม่สามารถจำได้ว่าอดีตเนี่ยเคยผิดหวังอะไรมาตายมายังไงพอมาอยู่ที่โลกนี้เนี่ยก็เลยเคว้งไงใช่ไหมล่ะจริงไหมจับพลัดจับผลูไปเข้าร่วมกลุ่มกับพวกประหลาดด้วยกองกำลังที่ต่อต้านแองเจิลฝึกฝนคอยต่อสู้กับโลลิคูคูที่เป็นประธานนักเรียนซึ่งเธอมีหน้าที่คอยดูแลนักเรียนที่ว่าเป็นประธานนักเรียนต้องคอยคุมกฎของที่โรงเรียนแห่งนี้ก็โดนเข้าใจผิดว่าเป็นแองเจิลเป็นตัวร้ายก็เลยต้องต่อสู้กันไปกันมานี่แหละนะครับและด้วยความที่พระเอกมันความจำเสื่อมเข้ามาเนี่ยมันก็เลยแบบเหมือนเป็นกุญแจนะครับที่จะเข้ามาทำให้โลกแห่งนี้เนี่ยเกิดบั๊กคือชอบมากนะเรื่องนี้เนี่ยประทับใจดีไม่มีวันลืมเลือนเลยครับดูไปเมื่อหลายปีที่แล้วแต่ก็ยังจดจำได้ดีอยู่นะไปที่เรื่องต่อไปกันเถอะนะครับเป็นเรื่องที่พระเอกเสียความทรงจำที่ออกแนวแนวแก๊งเตอร์นะมีการจับกลุ่มรวมกลุ่มกันนั่นก็คือเรื่อง K Project ครับคือเรื่อง K Project เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มผมขาวดูดีผู้ที่เสียความทรงจำในโลกที่มีความเป็นแฟนตาซีนะมีพลังเอาไปใช้ต่อสู้กันใช่ไหมล่ะแต่ว่าอยู่ดีๆคนในเรื่องเนี่ยไม่ได้จะมีพลังเลยนะพลังนั้นต้องมาจากการทำสัญญากับเหล่าราชาครับมีราชาหลากหลายสีมากมายใช่ไหมล่ะสีแดงสีฟ้าสีฟ้าเหมือนตำรวจสีแดงเป็นแก๊งเตอร์จำได้ประมาณนี้จับกลุ่มรวมตัวกันเป็นกลุ่มแต่พระเอกเนี่ยตอนแรกก็ดูเหมือนจะเป็นนักเรียนธรรมดานะที่มันไม่ธรรมดาครับแต่ว่าตอนแรกมันใช้ชีวิตชิลมากนะเลื่อยเปื่อยไปไหนก็ไปถือร่มอันนึงกับแมวตัวหนึ่งไปได้หมดทุกที่แต่ที่มันชิลขนาดนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากการที่มันเสียความทรงจำไงไม่มีความทรงจำอยู่ในอดีตลืมเลือนอดีตไปก็เลยชิลเนี่ยแหละนะครับแต่อดีตของพระเอกเนี่ยมันดูเหมือนจะร้ายนะเพราะว่าโดนทุกคนตามล่าไปหมดเลยราชาฝั่งสีแดงก็แบบว่ามาเป็นฆาตกรใช่ไหมพระเอกเนี่ยส่วนสีฟ้าก็จะไปจับตัวมาเพราะแบบรู้เบาะแสอะไรบางอย่างไอ้ผมดำนี่ก็จะมาจัดการเด็กคืออดีตมันลึกลับมากนะตอนเฉลยนี่ก็แบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันซึ่งอดีตของพระเอกของเรื่องนี้จะเป็นยังไงก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเท่านี้ก่อนแล้วกันไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ